ครั้งแรกในเมืองไทยกับการจัดอันดับร้านอร่อยที่คุณคือผู้กำหนดครับ
อาทิตย์นี้พบกับสุดยอดร้านโรตีมะตะบะจากผลโหวตทั่วประเทศ แล้วเราจะได้รู้ว่าสุดยอดร้านโรตีมะตะบะของไทย คือร้านใด และพบกับเรื่องราวของขนมจีนสาวน้ำ อาหารไทยโบราณ ที่สามารถทานกันได้ทั้งครอบครัว กับอาจารย์วันดีณสงขลา พร้อมประสบการณ์รสชาติระดับพรีเมียมที่สุดในประเทศ กับผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าของเมืองไทย ติดตามชม TrueYou ชวนชิมกับเชล รายการจัดอันดับสุดยอดอาหารอร่อย ครั้งแรกในไทยที่คุณคือผู้กำหนด วันอาทิตย์เที่ยงครึ่งทางช่อง True for You